มากันที่ข่าวลือดีกว่านะคะ โอ้ยถ้าเป็นจริงนี่ช็อกเลยนะ
เนาะจริงไหมอ่ะ
เออไม่จริงไง ก็ทางต้นสังกัดกับแฟนคลับออกมาโต้ข่าวที่ว่าหลิวอี้เฟยสละโสดเงียบๆไปแล้วค่ะ วงการบันเทิงจีนล่าสุดมีประเด็นร้อนเรื่องที่มีข่าวลือว่อนโลกโซเชียลว่าหลิวอี้เฟยนางเอกหนังมู่หลานกับ Hu Ge พระเอกรุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกันในซีรีส์เซียนกระบี่พิชิตมารเมื่อปี สองพันห้า ตุ้มจดทะเบียนสมรสเงียบมาตั้งแต่ช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบ แต่เพราะการระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ยังไม่แจ้งข่าวนี้ให้ใครทราบ โดยทั้งคู่เตรียมประกาศข่าวเรื่องสละโสดในเร็วๆนี้ เดิมทีหลังจากที่มีข่าวลือออกมาก็ยังไม่มีฝ่ายไหนออกมายืนยันหรือปฏิเสธ มีเพียงฝั่งเว็บไซต์แฟนคลับที่ออกมาโต้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น
ก่อนที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทางสื่อจีนที่มีชื่อว่า Sina Entertainment ก็ได้สอบถามเรื่องนี้กับทางผู้จัดการส่วนตัวของ Hu Ge ก็ได้รับคำตอบกลับมาบอกว่าข่าวลือ เรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวลวงทั้งหมด แล้วก็ไม่มีความจริงใด ๆ เลยครับ ส่วนที่ก่อนหน้านี้มีสตาฟหรือว่าทีมงานฝั่ง Hu Ge เองนะครับออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ทางผู้จัดการพระเอกดังก็ปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ทีมงานฝั่งของตนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับทั้งสื่อจีนเนี่ยก็มองว่าประเด็นความรักระหว่างหลิวอี้เฟยนะฮะแล้วก็ Hu Ge ก็คาดเดาได้ไม่ยาก เพราะว่าที่ผ่านมาถัดมาจากซีรีส์ที่ร่วมงานกันในเรื่องเซียนกระบี่พิชิตมารทั้งคู่ก็ไม่ได้มีผลงานด้วยกันอีกเลย หรือแม้แต่มีภาพปรากฏตัวอยู่ด้วยกันก็ไม่มีนะครับดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่น่าจะอยู่ในระดับมิตรภาพพี่น้องร่วมวงการเท่านั้นครับ